สวัสดีเช้าวันพุธนะครับ วันนี้ลูกค้าก็มาเปลี่ยนยางนะครับเป็นโยโกฮาม่า สองหกห้าเจ็ดสิบสิบหกนะครับ ก็แถมฟรีนะครับน้ำมันเครื่องครับผม แถมฟรีน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็เปลี่ยนผ้าเบรกหลังครับเปลี่ยนผ้าเบรกหลัง ตั้งศูนย์ถ่วงล้อฟรีนะครับดูแลตลอดอายุการใช้งานนะครับผม โปรโมชั่นก็มีเหมือนเดิมนะครับผม เปลี่ยนยางสี่เส้นตั้งแต่หนึ่งหมื่นบาทขึ้นไปนะครับ แถมฟรีครับน้ำมันเครื่องหรือผ้าเบรกหน้านะครับ แถมฟรีเลยนะครับ สอบถามได้นะครับผมศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ สาม เจ็ด เจ็ด สองครับ ด่านเกวียนเซ็นเตอร์แม็กโคราชครับผม ล้อแม็กเข้าใหม่ก็เยอะนะครับ สวยๆนะครับผม นะครับล้อแม็กเข้าใหม่ เอช อาร์ อี หกรูนี่น้องใหม่นะครับ หล่อมากครับผม อยากได้ล้อยางสไตล์ไหนสอบถามได้ครับ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ สาม เจ็ด เจ็ด สองครับด่านเกวียนเซ็นเตอร์แม็ก โคราชครับ มีตั้งแต่ขอบสิบห้าถึงขอบยี่สิบสองนะครับผม ยางก็มีหลากหลายยี่ห้อนะครับ หลากหลายยี่ห้อ Bridgestone มิชลินกู๊ดเยียร์ดันลอป แบ็คคิง เลนโซดีเลนเต้ จี ที เรเดียนครับ อาร์ ที ศูนย์ เจ็ด เลนโซวินฟอร์ส ครับฟอร์จูน โยโกฮาม่า อ่า เคนด้าอ่าเคนด้า มีหลากหลายยี่ห้อนะครับ ซันนี่ ไซเมด มีหลากหลายยี่ห้อครับ ล้อแม็กก็ตัวนี้หกรูนะครับหกรูกระบะ มีทั้งหกรู กระบะทั่วไปนะครับแบบล้นแบบไม่ล้นมีนะครับ ล้อตัวนี้ก็ แปดจุดห้า นะครับ แปดจุดห้า ครับผม รอรอเงาเงาครับ คานมาสเตอร์ แปดจุดห้า สี่ล้อก็มีนะครับ เก้าจุดห้า สิบจุดห้า ก็มีนะครับ เก้าจุดห้า สิบจุดห้า ก็มีนะครับ เนี่ยเลนโซ่ครับขีดแดงครับผม ขอบยี่สิบ เท่ๆ ร้านตั้งอยู่ตำบลด่านเกวียนอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมานะครับ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ สาม เจ็ด เจ็ด สอง ด่านเกวียนเซ็นเตอร์แม็กครับผมผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์สิบเดือนได้นะครับ อีออนเฟิร์สช้อยกสิกร ศูนย์เปอร์เซ็นต์สิบเดือนครับผม ขอบคุณครับ